ข่าวแปลกจากต่างประเทศในวันนี้พบไข่สีชมพูอันตรายห้ามกินโดยเด็ดขาดนะครับ ข่าวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับ มีสาวชาวอังกฤษคนหนึ่งชื่อบีนาสรางดา รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่ตอกไข่ลงไปในกระทะเพื่อทำอาหารเช้าให้ลูกๆ แต่ว่าไข่ที่ตอกออกมานั้นมีสีแดงอมชมพูที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมาก เธอเลยลองตอกไข่ใบอื่นๆ ปรากฏว่าก็มีลักษณะไข่ขาวเป็นปกติ ดังนั้นเธอจึงถ่ายรูปไข่สีชมพูแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งชาวโซเชียลมีเดียจำนวนมากนะครับ ก็เตือนเธอว่าอย่าทานไข่ดังกล่าวเด็ดขาด เพราะว่าไข่ที่เปลี่ยนสีอาจจะเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้นะครับ ทางกระทรวงเกษตรสหรัฐนะครับ ได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ว่าไข่ขาวขุ่นเป็นสัญญาณว่าไข่มีความสดมาก และไข่ขาวใสบ่งชี้ว่าไข่มีอายุมากขึ้น แต่ไข่ขาวสีชมพูหรือสีมุกบ่งบอกถึงการเน่าเสีย เนื่องจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าซูโดโมแนสหากรับประทานเข้าไปอาจทำให้เกิดการปวดศีรษะ ศีรษะบวมและปอดบวมได้นะครับ โดยศูนย์เครือข่ายข้อมูลอาหารครบวงจรได้รายงานว่าซูโดแนสเป็นแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเน่าเสียของอาหารหลายชนิด ได้แก่อาหารทะเลและเนื้อสัตว์เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว สัตว์ปีก ไข่ ผัก และผลไม้ โดยสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาวะที่มีออกซิเจนเท่านั้น หากยังเจริญเติบโตได้ดีที่อุณหภูมิต่ำอีกด้วยนะครับ ทำให้อาหารที่เก็บรักษาด้วยการแช่เย็นเสียได้นั่นเองนะครับ เจ้าแบคทีเรียตัวนี้นะครับ จะทำให้ไข่เน่าเหม็น และเป็นจุดสีหรือเรืองแสงได้ สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งไข่ขาวหรือไข่แดง โดยมักจะมีสีเขียว สีชมพู สีดำ หรือเป็นลิ่มขาว ดังนั้นหากเจอไข่ที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับ ขอแนะนำให้ไม่ต้องเสียดายนะครับ รีบทิ้งไปโดยด่วนก่อนที่จะเกิดอันตรายต่อร่างกายและสุขภาพของท่านนะครับ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ